ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว deck Invoker Roid กันดีกว่านะครับผมเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นสนุกมากนะครับผมและถามว่าเก่งแค่ไหนก็ถือว่า จัดสู้ meta ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับผมโดยหลักๆ แล้วเนี่ยก็น่าจะเอาไว้แก้ทางสายชิรานุยได้ดีนะ แต่ดูที่ว่าการ์ดกับดักเรามีหรือเปล่ามากกว่านะครับผมหลักๆเลยนะก่อนอื่นต้องบอกเลยครับผมของกับดักผมไม่ครบนะย้ำว่ากับดักไม่ครบนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยคือ deck เนี้ยมันควรจะต้องเป็นกับดักประเภท floodgate นะครับผม floodgate หรือไม่ก็เป็นโซ่ chain นะครับผมเพื่อปิดผนึกเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามหรือทำให้ monster ฝ่ายตรงข้ามมีคาอยู่ในสนามนานๆนะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดกับดักที่จำเป็นของสำหรับ deck นี้นี่ก็คือจะเป็นพวก floodgate หรือเป็นโซ่ chain หลักๆ คือแค่นี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นพวกการ์ดทั่วไปแล้วหลักก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมก็คืออเล็กเตอร์ครับผมแน่นอนครับการ์ดสำคัญใส่ 3 แน่นอนนะครับ ส่วนซับมารีลอยตรงส่วนนี้ก็คือเป็น monster ที่เอาไว้ตี life point โดยตรงนะเพราะว่า deck นี้ก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ยืนยื้ออะไรพวกนี้คือตุกติกขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวซับมารีลอยตี life point โดยตรงได้นะครับถือว่าเป็นตุ่นตัวทำ damage ได้ดี ไคลอยครับผมเอาไว้ถ่วงเกมนะครับแล้วก็แน่นอนครับผมเลสคิวลอยอันนี้เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะครับผมเพื่อเรียก evoke ไฟเข้ามานะครับ แน่นอนครับผม Evocation ครับผมใส่ 2 ใบกันพลาดโดนยิงทิ้ง 1 ใบนะครับและแน่นอนครับผม Cosmic Cyclo ครับผมเนื่องจากว่าเราไม่สามารถใส่ Galaxy Psycho ได้แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องมีการ์ดเคลียร์แผงหลังก่อนไม่งั้นนี่อาจจะอยู่ไม่รอดนะครับดังนั้นนี่ใส่มาสักหน่อยหนึ่งครับผม Cosmic Cyclo แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่กับดักใบอื่นได้ไหมได้ครับผมถ้าเกิดเรามี floodgate 3แล้วก็มีโซ่ chain 3อันส่วนนี้ก็น่าจะวัดดวงกันได้นะ แน่นอนครับผมเมกาลอยซิตี้ครับผมหนึ่งในการ์ดสำคัญนะเพราะว่า deck เนี้ยเราจะใช้ทำลายการ์ดเพื่อ search การ์ดลอยขึ้นมือนะครับผมซึ่งเราก็จะ search พวกซับมารีลอยไคลอยเลสคิวลอยครับผมเพื่อเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นเพื่อเรียกอเล็กเตอร์ขึ้นมือนะครับ พวกนี้ทั่วไปครับผม monster fusion ที่จะใส่กันนะก็จะมีหลักๆเลยนะครับผมก็คือ monster evoke ธาตุไฟธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็ทิชูล่านะครับผมเอามาป้องกันเพราะยุคนี้ค่อนข้างจะโดนไล่รีมูฟกันเยอะนะครับส่วนที่เหลือก็ใส่มางั้นๆนะครับผมหลักๆเลยก็ใส่มันงั้นๆจริงๆยังหาอะไรใส่ไม่ค่อยได้นะครับ หลักๆก็จะประมาณแค่นี้ครับผม concept ความสามารถครับผมผมใช้ skill Draw Send Dark ครับผมถ้าเกิดทำไมถึงไม่ใช้ Destiny Draw นะครับผม Destiny Draw ก็เล่นได้นะเพียงแต่ว่า Destiny Draw ต้องใช้ life point 2,000 นะครับผมในการตีนะซึ่งถ้าเกิดการใช้ Draw Send Dark เนี่ยเขาจะใช้ life point แค่ 1,500 นะครับผมในการ search monster ธาตุมืดแทนการจั่วปาปกติได้ ซึ่งมันทำให้เราสามารถใช้อเล็กเตอร์ได้ง่ายกว่านะครับตรงส่วนนี้เพราะว่า monster 2,000 ตีเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่ใช่พวก monster ตัวใหญ่ๆจริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะไม่ค่อยได้เกิดผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด Draw Send ทำ Dark ทำงานเนี่ยคืออเล็กเตอร์ขึ้นมือแน่นอนนะครับผมคือเราจะเน้นอเล็กเตอร์เป็นหลักนะครับ เอาละว่าแล้วไปดู replay กันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราเจอไคบะนะครับผม Dark Side Dimension Skill Ultimate Dragon นะครับ ฝ่ายตรงข้ามลงมานะครับผม search การ์ดบูอายนะ deck นี้จะไม่มีอะไรมากมาย Ultimate Dragon เนี่ยเขาจะเล่นหลักๆก็คือการใช้ skill นะครับผมเพื่อเรียกTwin Head บูอายนะครับผมบูอายสองหัวเข้ามานะครับเราจั่วอเล็กเตอร์ได้พอดีครับผมก็ลงอเล็กเตอร์มาใช้ Megaloid City ทำลายอเล็กเตอร์ทิ้ง search ลอยขึ้นมือนะครับแล้วก็ทำการฟิวชั่นครับ เรียกมาเลยครับผมโคคิวทัสครับ แล้วก็ลงฝัดเกตมาหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ครับผมดึงอเล็กเตอร์ขึ้นมือและตีเบาๆไปหนึ่งทีนะครับ แน่นอนครับผมเขาใช้ skill นะครับผม Ultimate Dragon ทำการฟิวชั่นครับ เรียกครับผมเนโอบูไอนะแต่ลงมาปุ๊บเราจับฝัดเกตนะครับผมจับคว่ำนะไม่งั้นคือตายนะครับตายจริงทนพลังโจมตีเนโอบูไอไม่ไหวนะครับ ลงมาครับผมก็แน่นอนใช้เมกาลอซิตี้ระเบิดทิ้ง search ซับมารีลอยขึ้นมือนะครับฟิวชั่นต่ออีกทีครับหลักๆเนี่ยเราสามารถจะใช้นะครับผม combo ในการเล่นตัวของอเล็กเตอร์ได้เรื่อยๆนะและความสามารถในการตีทะลุนี่ก็ถือว่าเจ็บจริงๆครับทิ้งการ์ดกับปั๊มพลังก็ตีปิดเกมนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลง monster เยอะก็ค่อนข้างจะส่งผลเสียต่อตัวเขามากกว่านะเพราะว่าตัวของ Evoke ไฟเนี่ยค่อนข้างจะต่อ damage ได้ดีนะครับบวกกับซับมารีลอยที่หากเรามีเมกาลอซิตี้อยู่ด้วยเนี่ยจะตี life point ทีละ 1,800 เข้า life นี่คือไม่ใช่เบาๆเลยนะถือว่าหนักนะครับ หนักมากๆเลยและเป็นการตีเข้า life point โดยตรงด้วยนะมันค่อนข้างจะรับมือยากนะครับ และอย่างหนึ่งพอซับมารีลอยตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะหนีไปตั้งป้องกันไงทำให้ deck เขาเนี่ยค่อนข้างจะสู้สบาย ครับ เจอชิรานุยนะครับ ลงครับเมกาลอซิตี้นะครับผมลงมาซับมารีลอยโม่เข้าไปครับ ตีนะครับผมเห็นไหมโดนไปเต็มๆครับเห็นไหมว่าหนักมากนะ 1,800 เนี่ยก็ถือว่าเกือบตายแล้วนะครับ ฝ่ายตรงข้ามครับผมเป็นชิรานุยนะครับผมก็รีมูฟครับผมแล้วก็ต่อยเข้ามาผมปล่อยเข้านะเพราะว่าผมต้องการใช้ skill อเล็กเตอร์นะครับผมทำงานและเริ่มต้นดอเซนดาร์กเลยครับเห็นไหมถ้าเกิดเป็นเดตินี่ดอเมื่อกี้เราจะใช้ไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นดอเซนดาร์กเนี่ยตีมาปุ๊บเราก็สามารถใช้ได้เลยนะแล้วก็ระเบิดทิ้งครับ search ลอยขึ้นมือนะครับต่อด้วยฟิวชั่นต่อยทีนึงนะครับ ผมรีมูฟการ์ดสุสานฝ่ายตรงข้ามทิ้งเพราะเป็นธาตุไฟนะครับดังนั้นก็สามารถอัญเชิญอีโวคธาตุไฟได้ออกมาสู้ได้ดีนะแล้วก็ต่อด้วยการดึงอเล็กเตอร์ขึ้นมือแล้วก็แน่นอนครับตีเลยครับ ปั๊มแล้วก็ต่อยเข้าไป 2,300 คืออันจบเกมนะ มันเป็น deck ที่ต่อถือว่าได้ดีถึงดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เป็นซิกซามูไรนะครับ เมกาลอยครับผมลงบอกไปเรียบร้อยคือเราเจอซิกซามูไรอ่ะผมก็เลยหมอบไว้เยอะๆไว้ก่อนนะ แล้วก็ตีเข้าไปปุ๊บเราก็เอาไคลอยเข้ามานะครับฝ่ายตรงข้ามใช้ซิกสไตล์นะครับดีดการ์ด2ใบเราขึ้นมือ ลงครับทำการอัญเชิญนะครับผมซินโคครับแน่นอนครับผมชีเอ็นเข้ามาแล้วนะ สำหรับตัวชีเอ็นเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าอาจจะรับมือยากเลยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถทำการฟิวชั่นได้แล้ว โม่การ์ดต่อย life อีกทีนึงอีก 1,800 นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็คือเห็นไหมครับผมโดนไป2ทีนะทับมารีต่อย 2ทีนี้ก็คือเหลือแค่400เนี่ยนิดเดียวก็จะแย่แล้วนะครับ ฝ่ายตรงข้ามตีเข้ามาครับผมเมื่อกี้ผมถมไคลอยไปเรียบร้อย2ใบแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสบายใจได้ครับ เข้า turn จั่วการ์ดมาครับผมแน่นอนดอเซนดาครับผม search อเล็กเตอร์ขึ้นมาจิ้มแผงหลังครับ ถ้ามันไม่สำคัญเขาไม่เคาน์เตอร์แต่นี่คือเขาเคาน์เตอร์แปลว่ามันต้องสำคัญแน่นอนนะครับลงอเล็กเตอร์ครับ search fusion ไปทีนึงนะครับ และแน่นอนครับผมฟิวชั่นครับ ชีเอ็นเคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเคาน์เตอร์กาแล็กซี่ไซโคเราไปแล้วและผมอัญเชิญเป็นโคคิวทัสนะครับเป็นการ save ไว้ก่อนนะถ้าเกิดเรียก monster เป็นธาตุไฟขึ้นมาอีกวกไฟขึ้นมาเนี่ยผมไม่รอดนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถ chain คือมันเป็นโซ่ chain แหละหลักๆนะมันล็อกโคคิวทัสเราไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ตามนี้ไปนะครับผมตามความเหมาะสม เห็นไหมครับว่ามันเป็น deck ที่เล่นง่ายและก็เล่นสนุกด้วยครับมาดูกันดีกว่าครับผมถ้าอยากจะจัด deck นี้เราต้องหาการ์ดจากไหนบ้างนะครับตรงส่วนนี้อาจจะลำบากสำหรับท่านบางท่านนะเพราะเนื่องจากว่าตัวของ Aleister นะครับผมกับตัวของ Evocation เนี่ยมันเป็น UR ทั้งคู่นะครับผมแต่ยังดีอย่างหนึ่งคือทั้ง2การ์ดใบนี้ซึ่งเป็นการ์ดสำคัญเนี่ยอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือ Dark Side ไอ้ Dark Dimension นะครับผมตรงส่วนนี้อยู่ในบล็อกเดียวกันทั้งคู่นะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะได้ deck นี้เนี่ยก็เปิดบล็อกนี้ได้เลยนะครับซับมารีลอยนะครับผมได้จากการไปตีโชว์นะครับผมเราก็จะได้มาใช้นะครับผมไคลอยสามารถแลกกับพ่อค้าได้เลยนะครับเลสคิวลอยครับผมตัวนี้ก็ได้จากการตีโชว์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Galaxy Psycho นะครับผมก็อยู่ในชุดของ Gaia Genesis นะครับ เมกาลอยซิตี้ครับอยู่ในชุดของ Warrior Unit นะครับและก็ที่เหลือก็การ์ดกับดักนะตรงส่วนนี้ก็ความจริงอยากให้เน้นการที่ฝัดเกตมากกว่านะครับผมฝัดเกตกับโซ่เชนนะครับGeneration Next นะครับ ส่วนตอนนี้โซ่เชนมันอยู่ใน Selection Box ก็ถือว่าค่อนข้างจะเปิดหายากกันนะครับผมรอไปก่อนนะครับส่วนตัวของ Evoke ไฟครับอยู่ในชุดของ แบ็กวิงนะครับผมแล้วก็โคคุทัศนะครับผมอยู่ในชุดของ Dark Dimension เช่นเดียวกันนะครับส่วนทิชูล่าอันนี้เป็นการ์ดเสริมที่เอามาป้องกันความฉุกเฉินก็อยู่ในชุดของทิชูล่าเขาเลยนะ โอเคครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปแค่นี้ครับผมหากใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ